สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมาพบกับบ่าวนิดนะครับเช้าวันพุธครับผมวันนี้วันพุธที่สิบเก้าเด้อครับผม อ่าวันนี้บ่าวนิดก็มากินข้าว เช้าเด้อครับ กับข้าว ผัดตับไก่ครับ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับผมมาเด้อครับ ผัดตับไก่ครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อากาศดีเด้อครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือฝนสิตกครับ แซ่บๆครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ตับไก่เด้อครับผม แซ่บๆ ขอบคุณครับ